สวัสดีครับ หลังจากห่างเหินกันไปนานไม่ได้เจอกันทาง YouTube วันนี้ผมมีเพลงใหม่มา ผมมีโอกาสได้ไปกราบหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์และก็หลวงพ่อเสริมศิลป์ที่วัดจอมคีรีชัย ก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำครับ ก็เขียนเสร็จแล้วก็ได้นำมาลงใน YouTube ให้พี่น้องๆได้ฟัง และช่วยติชมกันครับ วัดจอมคีรีชัย ดีใจที่ได้มาก้มกราบหลวงพ่อท่านคงรับทราบลูกมากราบขอพรวอนวาน ให้ลูกสุขสม ดังสมเจตนาการหลวงพ่อช่วยดลบันดาลให้ลูกหลานสุขสม ดังใจ วัดจอมคีรีชัย ยังจำไว้ ในดวงจิต กราบขอพรหลวงพ่อ ศักดิ์สิทธิ์ ให้ชีวิตลูกสดใส กราบหลวงพ่อเสริมศีล ให้ลูกหมดหนี้สิน ไว้ไว มีเงินทองเหลือใช้อยู่สุขสบายทั้งกายทั้ง ใจ ลูกไม่เคยลืมยังปลื้มในจิตไม่สางศรัทธาลูกไม่จืดจางจึงหาทางกลับมาหา ใหม่ มากราบขอพรให้หลวงพ่อท่านเจิมหน้า ให้ลูกมีแต่โชคชัยทุกโศกโรคภัยอย่าได้แผ่วพาน วัดจอมคีรีชัย ดังไกลจนลือกระชอนทุกทั่วลาต่างมาขอพรชื่อดังกระชอนไปทุกมุมบ้าน หลวงพ่อเสริมศิลป์ ท่านได้แผ่บุญบันดาลให้สานุศิษย์อยู่สุขสำราญกราบสาธุการ หลวงพ่อ เสริมศิลป์ ลูกไม่เคยลืม ยังปลื้มในจิตไม่สางศรัทธาลูกไม่จืดจาง จึงหาทางกลับมาหา ใหม่ มากราบขอพรให้หลวงพ่อท่านเจิมหน้าให้ ให้ลูกมีแต่โชคชัย ทุกโศกโรคภัย อย่าได้แผ่วพาน วัดจอมคีรีชัย ดังไกลจนลือกระชอน ทุกทั่วลาต่างมาขอพร ชื่อดังกระชอน ไปทุกมุมบ้าน หลวงพ่อเสริมศิล ท่านได้แผ่บุญบันดาล ให้สานุศิษย์อยู่สุขสำราญกราบสาธุการ หลวงพ่อ เสริมศิล